สวัสดีครับร้านคราดติดรถไถเอกวิววัฒน์การช่างครับวันนี้จะมารีวิว คราด ติด ผาน รถไถ L4018 นะครับ ครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่ากับ ตัวถอดหัวได้นะครับตัวคาดตัวถอดหัวได้กับ ถอดหัวไม่ได้ครับแตกต่างกันยังไง ครับวันนี้ผมก็จะมาถอด ครับมารีวิวให้ดูนะครับรถผมเองนะครับ ว่า แบบนี้ครับที่แบบถอดหัวได้นะครับ เดี๋ยวให้ พับลงก่อนนะครับ ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับที่ถอดได้ครับมันจะเสมอล้อพอดีนะครับเวลาเราเข้าข้างคันนานะครับ จะถอดให้ดูนะครับ เดี๋ยวล็อกไว้แน่นนะครับ ถ้าถอดแล้วก็ ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ ดึงสลักออกนะครับ ก็จะแน่นหน่อย นะครับเราดึง สลักออกเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ดูนะครับเวลาเราเข้าข้างคันนานะครับ มันก็จะเสมอล้อนะครับ เสมอล้อพอดีนะครับ เวลาเราเข้าข้างคันนามันก็จะเข้าได้ดีกว่านะครับ ครับก็จะแตกต่างกับตัวที่ถอดไม่ได้นะครับแต่ถ้าตัวถอดได้นะครับ แต่ถ้าตัวถอดไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะยาว ยืดออกไปนะครับเวลาเราเข้าข้างคันนาเราก็จะ ครับเพื่อเราล้อเอาไว้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เวลาถอดเราก็ถอดแบบนี้ออกเลยนะครับ เนี่ยครับ หาอะไรงัดหน่อยนะครับก็ถอดออกมาครับเราก็เอาขึ้นไว้บนรถครับ เวลาเราเข้าข้างคันนานะครับมันก็จะเข้าได้ ครับ ชิดๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้า ครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ ตัวถอดหัวได้กับถอดหัวไม่ได้ราคาต่างกันอยู่ที่500นะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวถอดหัวได้นะครับก็จะเป็น ครับเป็นสลักแบบนี้นะครับ ครับ สวมเข้าไปสลักตัวนี้นะครับแล้วก็ ครับเป็นหมุดล็อกอยู่นะครับก็ขันน็อตตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปอยู่ในหมุดนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ จะประมาณนี้ครับผม ครับ L4018 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตัวถอดหัวได้ก็ ทำประมาณนี้เลยนะครับ งานก็จะออกมาเวลาใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ โอเคครับล็อกใส่แบบนี้แล้วก็ ล็อกเอาไว้นะครับ ครับล็อกให้แน่นนะครับ ประแจไข ให้แน่น ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมลูกค้าครับสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คราดติดรถไถนะครับ เอกวิวัฒน์การช่างตั้งอยู่ที่ ตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โทร 0630237430 นะครับ โทรมาสอบถามติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับ ครับ L4018 นะครับ เป็นรถของผมเองนะครับ รถคันนี้ก็ ออกมาได้ 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับ ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ครับ L4018 นะครับ โครง ตัวคาดก็จะอยู่ครับเมตร80 เซนนะครับ L5018 นะครับผาน24ผมจะทำตรงรุ่นเป็นตรงไอ อิงที่ โครงผานแล้วก็ใบผานกี่นิ้วนะครับ ก็คือถ้าใบผาน 22 นิ้ว ผมก็จะใช้ อยู่ที่ ไอตัวคาดความยาวอยู่ที่ เมตร80 เซนนะครับ ผาน 24 ก็เมตร90 เซนนะครับ ผาน 26 ก็เป็นรุ่นใหญ่ก็จะประมาณ2เมตร20นะครับ มันจะกบร่องได้นะครับ ครับ แล้วแต่โครงผานนะครับทำตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าเอาไปถึงก็ผมก็จะมีประกับให้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็น็อตนะครับ ไปถึงก็ ประกับใส่กับโครงผานก็ใช้งานปกติครับ ใครที่เอาไปแล้วก็ใส่ไม่เป็นก็วิดีโอคอลมานะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีล้ำหน้าไปเยอะครับ ไม่ต้องไปคิดหนักว่าจะใส่ไม่ได้หรือว่ายังไง ถ้าใครสั่งเป็นผาน รุ่นไหนก็บอกตรง รหัสมาครับผมนี่ ครับ รหัสจะอยู่ตรงนี้นะครับ บอกโครงผานหรือว่าโครงผานเก่าแล้วไม่มีรหัสก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้ครับ บอกใบผานว่ากี่นิ้วก็จบแล้วนะครับ ถ้าเป็นโรตารี่ก็บอกรหัส ของโรตารี่มาก็คือผมก็มีแบบอยู่แล้วนะครับ ครับ แต่ถ้าเป็นของยันมาก็จะดูว่าเป็นยันมาเขาให้โรตารี่ตัวไหนมานะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นครับทำงานขึ้นงานไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับลูกค้า สนใจ คาดก็โทรติดต่อสอบถามได้เลย หรือว่า ID Line ก็ 0630237430 นะครับ สอบถามได้ตลอดนะครับ โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ